ตอนนี้เราก็ฝึก น้อมใจหยุด นิ่งเบาๆ สบายๆอย่าไปตั้งใจเกินไป อย่าเอาลูกในตากดลงไปดูเพราะไม่เกี่ยวกับลูกในตา เรานิ่งเฉยๆเราตั้งสบาย คือนิ่งสบาย ไม่ตึงไม่เกร็งไม่เครียด ไม่ฟุ้งอะไรพวกนั้น นิ่งๆเบาๆแล้วถ้าถูกส่วนตัวจะขยาย แต่ยังไม่ถูกส่วนมันนิ่งแต่มันทึบ มันตื้อๆมันยังไม่สบาย แต่มันก็ไม่ทุกข์ไม่กลุ้มอะไร ยกเว้นเราจะไปดึงความกลุ้มเข้ามาเองว่า เอ๊ะนิ่งอย่างนี้ยังไม่ฟุ้งไม่คิดเรื่องอื่นแต่ทำไม ไม่ขยาย ไม่มีแสงสว่างไม่เห็นภาพอะไรมาใหม่ๆให้เราดูเลย นั่นเรา แส่ไปหาทุกข์ เหมือนแกว่งเท้าหาเสี้ยน แกว่งใจหาทุกข์ หาความวิตกกังวลความกลุ้มเข้ามา แต่ถ้าเรานิ่งไปเรื่อยๆนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง นิ่งนุ่ม เบา ค่อยๆค่อยๆสบายๆสบายในที่นี้มันยังไม่ถึงกับระดับที่เราเรียกว่าความสุข แต่ในระดับที่ มันไม่คับแคบไม่อึดอัด ไม่รำคาญอย่างนั้น นิ่งอย่างนั้นไปก่อน นิ่งพอเราทำบ่อยๆเข้ามันก็ละเอียด มันนิ่งหยาบระดับหยาบ ชั้นหนึ่ง เรานิ่งต่อไปก็จะเป็นนิ่งระดับละเอียด มันจะปรับของมันไปเองอย่าไปกังวลมัน พอปรับแล้วมันจะนิ่งละเอียด นิ่งละเอียดมันจะมีประสบการณ์ภายในเกิดขึ้น ตัวมันจะโล่งละไม่ทึบ มันจะโปร่งละ มันจะเบา แล้วก็ขยาย มันตัวพองๆนะ ขยาย ถ้านิ่งมากก็ขยายมาก ถ้าจะยิ่งนิ่งนิ่งก็ขยายจนตัวหายไปเลย เหมือนไม่มีร่างกาย มันก็เป็นขั้นตอนของ ใจหยุดนิ่ง ซึ่งทำได้ทุกคน ยกเว้นคนบ้าคนตายคนที่ไม่ได้ทำแหละ เนี่ยเรานิ่งเฉย ซึ่งต้องฝึก ต้องสั่งสม ทำมันทุกวัน ทำบ่อยๆภาวิตาพาหุลีกตาบ่อยๆเนืองๆซ้ำๆฝึกไปเรื่อยๆปรับใจกันไปทุกอริยบถ นั่งนอนยืนเดินทุกสถานที่ ทุกกิจกรรมฝึกไป อะไรจะมาสู้ความเพียร เราก็ต้องเพียรต้องพยายามต้องขยัน ฝึกไปมันก็ค่อยๆรู้ทางค่อยๆชำนาญขึ้น พอทำเป็นแล้วมันก็ไม่ยากอะไร พอนึกน้อมมันก็วุดเข้าไปเลย ไม่ต้องทำอะไร ทำเหมือนไม่ได้ทำ เพราะใจมันนิ่งๆอยู่ตรงนั้นแล้ว มันได้ดุลของใจไม่ตึงไม่หย่อน แล้วมันก็ขยายใส สว่าง ความสุขก็พลังโลเลย ทะลักออกมางั้น ไปสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อ มันก็สบาย ต้องสุขสบายทุกขั้นตอน แล้วก็ค่อยๆเห็นขึ้นมา ทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งเราก็ต้องใจเย็น ใจต้องเยือกเย็น ต้องยอมรับว่าเราเป็นคนธรรมดา ไม่ใช่เทวดา มันก็ ล้มลุกคลุกคลานกันอย่างเนี้ย เมื่อเราฝึกกันใหม่ๆอย่างเนี้ย แต่ว่าทำบ่อยๆมันก็จะชำนาญ ก็จะสบาย คล่องขึ้น การเข้าไปสู่แสงสว่างภายในมันก็ไม่ยาก อยู่ในกำมือหลับตาแล้วมันไม่มืด และนิ่งหยุดกันนิ่งอย่างเดียวนะลูกนะ หยุดอย่างสบาย ให้ใจใสๆ นิ่งเรื่อยไปนะลูกนะนิ่งไปเรื่อยๆอย่าเอาลูกในตากดไปดู ค่อยๆผ่อนคลายนะ ทำนิ่งๆเบาๆสบายๆมันไม่ยากเกินไปนะ อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ ให้ผ่อนคลาย ทำสบายสบาย นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบา หัวใจแตะไปเบาๆตรงกลาง แต่ก็อย่าไปกังวลว่าตรงกลางเป๊ะไหม เอาว่ากลางท้อง แถวๆนั้น อย่างนั้นไปก่อน แล้วก็ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัวเลย ใจมันถึงจะรวมได้เร็ว ถ้าหากมีอะไร ผุดขึ้นมาให้เราเห็น มันไม่ชัด ก็อย่าไปพยายามเพ่ง หรือเค้นภาพเพื่อให้มันชัด มีมาให้ดู 10% แล้วก็ดู 10% มีมาให้ดู 20% ก็ดู 20% ดูไปเฉยๆอย่างเงี้ย ถึงจะเป็นการเร่งอย่างถูกวิธี ที่จะให้ชัดเจนขึ้น แต่ถ้าไปเค้นภาพหรือเพ่งหรือไปจ้องเป็นรุ่นอย่างนั้น อย่างนั้นมันเร่งแบบผิดวิธีมันจะเหนื่อย ตึงเครียด ไม่ได้ผลมันก็จะเบื่อจะท้อ เร่งอย่างถูกวิธีคือนิ่ง มีให้ดูแค่ไหนก็ดูแค่นั้นไปก่อน สบาย ตามใจสิ่งที่มีมาให้เราดู อย่างนั้นไปก่อน ดูไปเรื่อยๆดูสบายๆแล้วเดี๋ยวเราจะรู้สึก การทำสมาธิไม่ได้ยาก อย่างที่เรา นึกคิด มัน ขึ้นอยู่กับ เข้าใจหรือเปล่าวิธีการ ทำเป็นไหมถ้าเป็นมันก็ ง่าย ถ้าไปทำไม่เป็นมันก็ยาก แต่เราคุ้นกับทางโลก เวลาจะประสบความสำเร็จชีวิตหรือทำงานการมันก็ต้อง บีบต้องเค้นต้องกดดันอะไรต่างๆ ต้องต่อสู้ วิธีอย่างนั้นเอามาใช้ กับ การฝึกใจให้หยุดนิ่งไม่ได้นะ มันคนละอย่างกัน เหมือนจะขับรถทางโลกจะไปให้เร็วก็ต้องเหยียบคันเร่ง แต่ในทางธรรมจะไปเร็วต้องหยุด ต้องนิ่ง เบา สบาย เบิกบาน ทุกขั้นตอนของการปฏิบัติธรรมก็ไปสู่ภายในเนี่ย มันต้องสบาย เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถึงจะถูกหลัก แต่ยิ่งทำแล้วยิ่งตึงยิ่งเครียด ก็จะไปฝืนทำต่อให้ลืมตาขึ้นมาสักนิดหนึ่ง ขยับเนื้อขยับตัว ให้มันสบายสบายแล้วก็เริ่มต้นใหม่ อย่างง่ายๆนึกทบทวน สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมา ต้องอย่างนี้นะลุงนะฝึกกันไปเถอะ ศึกษาฝึกฝนสั่งสม เดี๋ยวก็ได้เองแหละ